วิดีโอตัวนี้นับว่าเป็นตัวแรกที่เป็นการรีวิวสื่อที่ไม่เกี่ยวกับเกม แต่ว่าเป็นภาพยนตร์ แต่ในเมื่อมันเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ที่ผมรัก และมันก็มาจากวิดีโอเกม ดังนั้นผมก็ขอให้คิดซะว่ามันเป็นข้อยกเว้นก็แล้วกัน และภาพยนตร์ที่ผมจะพูดถึงก็คือนี่เลย Resident Evil Infinite Darkness ซีรีส์ตัวที่ 4 ของทาง Resident Evil ที่เพิ่งฉายไปใน Netflix เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งหลายๆคนก็คงได้ดูได้สัมผัสแล้ว และดูเหมือนว่าเสียงตอบรับมันก็จะค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางแย่ แต่แน่นอนว่าผมไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นถ้าเกิดไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเอง ดังนั้นในวิดีโอตัวนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับ Resident Evil Infinite Darkness นั่นเองครับ ขอเตือนก่อนนะครับว่ามันอาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาและก็ภาพบางอย่างที่อาจจะเป็นการสปอยเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ผมจะพยายามสปอยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน เอาละมารับชมกันเลยดีกว่าครับ เนื้อเรื่องของ Resident Evil Infinite Darkness จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างช่วงเนื้อเรื่องของ Resident Evil ภาค 4 และก็ภาค 5 ในภาคนี้จะเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ทำเนียบขาวถูกโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพอีกครั้ง โดยที่ทางรัฐบาลได้เชื่อว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นฝีมือของประเทศจีน หลังจากสรุปข้อตกลงที่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นทางการสักเท่าไหร่ ทางรัฐบาลจึงได้ส่งทีมพิเศษเข้าไปทำการหาหลักฐานในการโจมตีในครั้งนี้ โดยที่ในทีมนี้ก็มีไอหล่อประจำซีรีส์หรือว่าลีออนเป็นส่วนหนึ่งเช่นเคย และทั้งหมดนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องใน Infinite Darkness นั่นเองครับ เข้าประเด็นเลยก็แล้วกันไม่อ้อมค้อม ความรู้สึกของเนื้อเรื่องในภาคนี้เหมือนจะเปิดด้วยฝ่ามือ แต่ว่าจบด้วยหลังตีน ตอนเปิดมาคือแบบ โอ้ทำดีมาก ทำเนียบขาวโดนโจมตี ไม่ธรรมดาแล้วภาคนี้ แต่ตอนจบคือแบบ เอาเป็นว่าไม่มี Resident Evil ภาคไหนเลยที่ทำฉากจบได้ห่วยแตกขนาดนี้ ปกติ Resident Evil จะชอบจบแบบ Happy Ending เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเกมหรือว่าหนัง มีในภาคนี้แหละที่ผมรู้สึกว่า อ้าว จบแล้วเหรอ แถมบทของตัวร้ายในภาคนี้มันก็ไม่น่าสนใจเลย อารมณ์มันประมาณว่า ฉันอยากได้อำนาจ ฉันก็เลยทำเรื่อง bullshit ส่วนฉันอยากจะแก้แค้นกับสิ่งที่แกได้ทำลงไป พล็อตแบบนี้ไม่คุ้นเลยนะ แต่ก็ยังจะอุตส่าห์มีฉากที่ทิ้งปมเพื่อสานต่อไปยังภาคต่อไปด้วยแล้วนะ คิดว่ายังไงในส่วนนี้แฟนเกมหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในภาคต่อไป แต่โดยส่วนรวมแล้วมันก็เป็นแค่เรื่องราวเสริมระหว่างภาคเท่านั้น ประมาณว่าเอาใจคนที่สงสัยว่าภาคนี้ภาคนี้ตัวละครมันหายไปไหน แคปคอมก็เลยบอกว่านี่ไงเล่าผ่านหนังให้แล้วนะ แต่โดยรวมมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่น่าสนใจเลย ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าไทม์ไลน์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นในโลกของ Resident Evil อย่างที่บอกแหละครับ ดูเพื่อให้มันเติมเต็มเรื่องราวเฉยๆ แต่ถ้าเกิดจะดูเพื่อความสนุกเร้าใจ ผมว่าดูคลิปอื่นในช่องผมน่าจะสนุกกว่า งานอวยตัวเองก็มาว่ะ มาดูกันต่อกับสิ่งที่ตัวเกม เอ้ย ตัวหนังนำเสนอ ในเมื่อมันเป็นหนังไม่ใช่เกม ผมก็ขอเอาเรื่องกราฟิกเรื่องบทบาทและก็เรื่องอื่นๆมารวมกันเลย ก่อนอื่นต้องขอยอมรับเลยว่าภาคนี้ทำ CG ได้ละเอียดมาก เช่นรอยย่นบนใบหน้าหนวดเขาที่ดูเป็นธรรมชาติ หรือแม้แต่รอยกระรอยสิวเสี้ยนบนใบหน้าของแคลร์ในตอนที่ไม่ได้แต่งหน้า ขนตาปลอมและก็เครื่องสำอางที่ละเอียดอย่างกับของจริงที่ดูไม่ fake จนเกินไป พวกฉากสยองขวัญเล็กๆน้อยๆอย่างพวกฉากเห็นไส้เห็นพุง หรือซากศพที่มีอวัยวะฉีกขาดก็ทำได้ไม่เลวเลย คือในจุดนี้ต้องยอมรับเลยว่างานดี หรืออย่างรายละเอียดเล็กน้อยอย่างการส่องไฟฉายหรือการเอานิ้ววางไว้นอกไกปืน มันก็ชัดเจนเลยว่าเขาทำการบ้านเรื่องพวกนี้มาเยอะมาก พวกแสงเงาอะไรพวกนี้ก็เป็น CG ที่คุณภาพค่อนข้างสูง หลายๆฉากผมดูแล้วผมลืมไปเลยอะว่านี่มันคือ CG นะเว้ยไม่ใช่ของจริง ถึงแม้ว่าในฉากที่มันสว่างๆมันจะดูจ้าซะจนเหมือนจะขาดแสงสะท้อนไปหน่อย แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่างานดีใช้ได้เลย แต่ความดีงามมันก็จบลงแค่นั้น อย่างอื่นนอกจากความสวยงามแล้วก็คือ อย่างวะเนี่ย อย่างแรกเลยก็คือการเคลื่อนไหวของแอนิเมชันโคตรห่วย ถ้าเกิดใครที่เคยดูหนัง CG ภาคเก่าๆของ Resident Evil มา คุณจะสังเกตได้ว่าพวกระบบฟิสิกส์มันแปลกๆ โดยเฉพาะกับพวกซอมบี้ และในภาคนี้มันก็ยังเป็นแบบนั้นเกือบทั้งเรื่อง มีอยู่ฉากหนึ่งอะผมต้องกรอดูประมาณ 3 รอบว่ามันเกิดอะไรขึ้น และฉากที่โคตรจดจำเลยก็คือฉากจบที่ลีออนเดินออกมาเท่ๆแล้วกล้องก็ fade ออกมา มีใครคิดเหมือนผมไหมว่ามันแปลกมาก แล้วก็ในภาคนี้เขาได้เปิดตัวตัวละครใหม่ที่เหมือนจะเป็นตัวละครหลักอีก 3 คน แต่พอดูจริงเท่านั้นแหละ นี่มันตัวประกอบไม่ใช่ตัวละครหลัก โดยเฉพาะกับน้องเฉินเหมยเนี่ยโคตรน่าเสียดายเลย ปั้นมาซะสวยแถมเหมือนจะเก่งด้วยนะ เอามาโยนทิ้งไปซะอย่างนั้น สงสัยเขากลัว character จะไปซ้ำกับเอดาแน่ๆ แต่เอาจริงๆเลยผมว่าที่มันแย่จริงๆ ก็คือเรื่องราวมันสั้นเกินไป คือตัวหนังจะถูกแบ่งออกเป็น 4 part และในแต่ละ part จะเป็นแค่ part ละ 20 นาที นี่ซีรีส์หรืออนิเมะวะเนี่ยสั้นชิบเป๋งเลย มันมีหลายฉากที่ผมว่าเขาน่าจะนำเสนอได้ดีกว่านี้ ถ้าเกิดไม่โดนย่อจะเหลือแค่นี้ อย่างฉากแรกทำเนียบขาวโดนโจมตีด้วยไวรัส ถ้าเกิดมันทำฉากบู๊หรือว่าฉากต่อสู้ให้เยอะกว่านี้หน่อย ผมว่ามันก็น่าจะกลายเป็นฉากพื้นที่การต่อสู้ที่น่าสนใจไม่น้อยเลย หรือฉากในสนามรบที่หน่วย Mad Dogs เข้าไปพัวพันกับอาวุธชีวภาพ คือฉากแบบนี้การต่อสู้มันควรจะถึงใจ และที่น่าเจ็บใจเลยก็คือฉากหนีตายในเรือดำน้ำ ความกดดันที่ห้ามยิงปืน แต่ว่าต้องปะทะกับอาวุธชีวภาพสุดอันตราย คือฉากแบบนี้มันควรจะกดดันกว่านี้ป่าวะ แต่ความรู้สึกผมคือผมไม่รู้สึกเลยว่าลีออนมาเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้ตรงไหน และเรื่องนี้โกรธมาก คือในภาคนี้เขาเอาลีออนกับแคลร์มาเป็นตัวแสดงหลักของภาค แต่บทบาทของแคลร์คือแบบมึงกลวงมาก คือไม่มีก็ได้ปะวะ ถ้าเกิดจะให้มีบทเด่นแค่นี้ ในโปสเตอร์ผมเห็นแคลร์ถือปืน ผมก็คิดว่าในภาคนี้แคลร์คงจะได้บู๊บ้างแหละ แต่พอในหนังจริง ไหน ปืนอยู่ตรงไหน อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดที่แคลร์ได้ถือก็คงจะเป็นโคมไฟนั่นแหละ และบทของลีออนคือไม่มีความน่าสนใจเลย ลองมองไปดูภาคก่อนลีออนวิ่งลีออนซิ่งลีออนบู๊แต่ในภาคนี้คือจืดสนิทไม่มีฉากไหนที่ควรจะจดจำเลย ปกติแล้วลีออนจะต้องมาแบบหล่อเท่ให้จดจำคือมันก็หล่อนั่นแหละ แต่พวกฉากเท่ๆแบบ the best moment มันไม่มีเลย ตอนดูตัวอย่างเนี่ยคือมันน่าสนใจมากเลย แต่พอดูจริงบอกตรงๆว่าผิดหวัง นี่แหละมั้งที่เขาเรียกว่าหนังไม่ตรงปก และก็ใน CG ภาคที่ผ่านมาของ RE จะทำเหมือนกันหมดอย่างหนึ่งคือจะสลับไปเล่าเรื่องสุดดราม่าเพื่อให้ผู้ชมอินกับเรื่องราวมากขึ้น และก็จะเข้าสู่ฉากต่อสู้กับอาวุธชีวภาพสไตล์ RE ซึ่งในภาคนี้เขาก็ยังเอาสูตรสำเร็จแบบเดิมมาใช้จนครบ คือในส่วนการเล่าเรื่องดราม่าหรือเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผมว่าโอเคเลยน่าเสียดายที่มันน่าจะมีเวลาในการเล่าเรื่องได้ละเอียดมากกว่านี้แต่ก็ด้วยผลพวงที่มาจากการที่เวลาในการดำเนินเนื้อเรื่องมันสั้นนั่นแหละบทหลายๆบทมันก็เลยทำให้เราไม่อินไปกับมันแทนที่เราจะได้อินกับพวกบทโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นแบบภาคอื่นๆกลายเป็นว่าเหตุผลของตัวร้ายในภาคนี้มันกลายเป็นเรื่องเบียวไปเฉยเลยประมาณว่ากูไปเจอเรื่องน่ากลัวมากูเลยอยากให้คนอื่นกลัวแบบกูบ้างอย่าว่าแต่ผมไม่อินเลยนะขนาดลีออนมันยังไม่อินกับเหตุผลของตัวร้ายเลย และก็อันนี้ขอ spoil นิดนึงมีใครขัดใจกับฉากต่อสู้กับ last boss แบบผมบ้างไหมมันดูติดติดขัดๆไม่ลื่นไหลเอาซะเลยทั้งตัวลีออนทั้งตัวบอสมันโคตรขัดใจเลยคือจะยิงแล้วแต่ยังก่อนคือกูจะฆ่ามึงแล้วแต่ไม่เอาดีกว่าแถมตัวร้ายในภาคนี้มันก็ตายได้ทุเรศมากใครคิดว่าฉาก boss fight ใน RE7 มันห่วยแล้วอันนี้คือห่วยโคตรๆเอาจริงๆเลยผมไม่รู้จะเอาอะไรมาชมหนังเรื่องนี้เลยนอกจากภาพสวยคือมันมีแค่นั้นจริงๆในภาควิลเลจมึงเอาอีธานมาหาแต่ในภาคนี้มึงเอาลีออนกับแคลร์มาฆ่าใช่ไหมแคปคอม สรุปคือหนังเรื่องนี้มันไม่สนุกเลยมันเป็นหนังที่แค่ service แฟนเกมที่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกใจแฟนเกมหรือเปล่าแต่สำหรับผมคือแย่มากปกติไม่ว่าหนังมันจะทำแย่ขนาดไหนผมจะพยายามหาข้อดีให้มันได้แล้วนะแต่กับเรื่องนี้ไม่ไหวจริงๆยอมแพ้ที่จะเข้าข้างเลยดังนั้นผมจึงขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่3คะแนนอย่างที่บอกแล้วครับความแย่ของมันก็คือระยะเวลาของหนังมันสั้นเกินไป มันมีหลายจุดเลยที่นำเสนอได้ดีแต่ก็ดันทำออกมาสั้นๆซะจนไม่อินก็มารอดูกันต่อไปแล้วกันว่าภาคต่อไปเขาจะสร้างออกมายังไงหรือมองโลกในแง่ดีเลยนะนี่มันอาจจะเป็นแค่ part แรกก็ได้อันเนี้ยผมมโน และก็ต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่มันคือความเห็นส่วนตัวเท่านั้นถ้าเกิดไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรฟังเอาสนุกสนุกก็พอทางที่ดีคือไปดูกันเองดีที่สุดครับและก็อย่าลืมว่าผมไม่ใช่นักวิจารณ์หนังมืออาชีพผมรู้สึกยังไงเห็นอะไรมาบ้างผมก็รีวิวตามนั้นนั่นแหละอย่างในคลิปนี้เห็นได้ชัดเลยว่าผมไม่ได้พูดถึงเสียงพากย์อะไรพวกนี้เลยคือในฐานะนักรีวิวเกมอ่ะมันก็เป็นแค่มาตรฐานอะแต่ถ้าเกิดจะรีวิวหนังมันก็ควรจะใส่ใจเรื่องพวกนี้มากกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าผมไม่ค่อยดูหนังเท่าไหร่เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกันขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่าที่ผมทำรีวิวหนังเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็น RE เท่านั้นปกติผมไม่ใช่คนที่ชอบดูหนังแล้วก็เอามาวิเคราะห์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่ต้อง request ให้รีวิวหนังเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ทางขอกลับมาทำรีวิวเกมเหมือนเดิมแหละดีแล้ว เอาล่ะสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้วเช่นเคยครับถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกมและดูหนังสวัสดีครับ